วันนี้ก็แดดจ้าเลยนะฮะ สวัสดีครับ ก็วันนี้วันที่ 17 มีนาคมเป็นวันพุธนะฮะ ขณะนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะฮะเพราะว่า วันนี้ผมเรียนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะลงไปทำงานนิดนึงแล้วอ๋อแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดผมเลยฮะวันเกิด 21 ปีก็เดี๋ยวดูกันนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีใครซื้อของขวัญอะไรมาให้หรือเปล่าจะมีใครซื้อเค้กมาให้หรือเปล่าให้ผมเดาคงไม่มี <laughs> เพราะว่าผมเพื่อนผมสักก็ไม่มีใครอีกสักคน ดูก่อนแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เอาด้วยเหรอ เอาน้ำเก๊กฮวยให้น้อง
ก็กินชาหมดแล้วนะ ก็ตอนนี้ผมก็ลงมาข้างล่าง <laughs> อะไร ตอนนี้ผมลงมาข้างล่างนะครับผมลงมาทำงานข้างล่างเพราะว่าเมื่อวานผมถ่ายแค่ชั้น2ใช่ไหมแต่ว่าชั้น1นี่เป็นนี่ฮะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่อันนี้แม่ผมอะ <laughs> ก็ผมก็ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟพนักงานอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เวลาแบบกี่โมงแล้วเนี่ย
บ่าย 3:30
แต่วันนี้เวลาประมาณบ่าย 3:30เวลายังไม่ผ่านไปเยอะหลังจากที่ถ่ายเมื่อกี้นะก็ เดี๋ยวผมถ่ายอีกนะถ้าเกิดมีใครซื้อเค้กมาให้ผมอะ <laughs> สรุปมีเค้กนะฮะ <laughs> อุ้ย
แกะ
พูดเมื่อกี้เสร็จนี่คือแม่ไปหยิบเค้กมาเลยอุ้ย ออเดอร์เข้า
ลุงโจ
เอาเลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ขอไฟหน่อย
นี่เลยครับเค้กขอปิดพัดลมหน่อย อุ้ย เค้กนูเทลล่านะครับมีเทียนปักอยู่อันเดียวนะครับผมอายุ1 ขวบ
อายุเพิ่มขึ้น1 ปีไง21ไง
อ๋อ
20โอทดไว้ในใจ
ปัก21เทียนพอไหมนะก็เกิดขึ้นนั้น
ใช่ไงอายุเยอะแล้วปักเยอะทำไม Happy Birthday นะ
Happy birthday to you
เพลงสั้นเนาะ
โตไวๆนะลูก มีความสุขมากๆกับชีวิต
เอาครับ
มือปัดเอานะ
อันนี้นี่ลุงโจ
ปัดไม่ลง
ยุคโควิดเราจะไม่เป่านะปัดเอา
มันไม่ไป
เนี่ย สุขสันต์วันเกิดลูก
ครับ
เก่งๆลูก
ตอนนี้ก็จะกินเค้กแล้วนะครับนี่ ตัดจากตรงนี้
ก็เราเนี่ยนะ
โอเค หลังจากนั้นก็ เอามือหยิบเลยไหมได้ไหมเนี่ยก็ตักมาเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวผมจะกินแล้วครับ กินหมดแล้วครับ ล้างจานนะครับ ล้างเสร็จแล้วครับ เก็บช้อนเรียบร้อย เก็บชามเรียบร้อย โอเคครับ ตอนนี้ได้ของขวัญวันเกิดเพิ่ม <laughs> ขนมจีบฮะขนมจีบ2กล่อง ขนม เฮ้ย เอาเทียนมาปักนะปักเทียนขนมจีบ เฮ้ย ก็ขณะนี้เวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะฮะตอนนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวปิดแล้วผมจะไปกินข้าวนะฮะ คนอาจจะถามนะครับว่าทำไมผมลงมาบ่าย 3แล้วร้านปิด6 โมงปกติร้านปิด2 ทุ่มครับ พนักงานในร้านแค่อะไรอะเจ้าของร้านเขาปวดหลังเลยต้องปิดก่อนปกติผมลงไปเร็วกว่านี้แหละวันที่ผมเรียน นี่ผมก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะเดินไปดูว่า ร้านไข่ข้นที่ผมจะไปกินเมื่อวานเปิดหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวดูกันนะฮะ ผมก็กำลังเดินผ่านม.ศิลปากรไม่ได้เข้าไปนั้นตั้งนานละ ก็ผมก็อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวผมอะอยู่ตรงข้ามม.ศิลปากรเลยนะฮะชื่อว่าร้านเตี๋ยวก่อน ก็เดี๋ยว แบบขับรถริมทางฝั่งเนี้ย ฝั่งถนนฝั่งเนี้ยก็ เดี๋ยวก็น่าจะเจอแหละมันไปทางนู้นนะฮะแต่ว่า ตอนนี้ผมจะไปกินข้าวนะฮะเดี๋ยวต้องเดินเข้าซอยนู้นก่อน นี่นะฮะซอยนี้ ผมก็จะดูตอนนี้จะไปดูว่าร้านไข่ข้นนะเปิดหรือเปล่า หวังว่าจะเปิดเถอะเพราะว่า มันถูกดีแล้วได้เยอะแล้วนะฮะจานละ50 บาทแต่ จำนวนมันก็กินแล้วอิ่มอ่ะเราเพิ่มข้าวได้เพิ่มข้าวได้แบบสมัยก่อนเพิ่มได้ ไม่รู้ตอนนี้ยังเพิ่มได้อยู่หรือเปล่า ราคาหมูมันขึ้นแล้วนะเฮ้ยแต่มันก็ลงแล้วหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่เลยนะครับร้านไข่ข้นเปิดแล้ว นี่นะครับข้าวไข่ข้นพริกเผา ครับ ออกมา2 ถุง แล้วก็ เอาน้ำหน่อยดีวะ โอ้ยฉีมาขวดนึงละกัน เย่นี่นะฮะผมกำลังจะเดินถึง ร้านแล้ว เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับว่าร้านเตี๋ยวก่อนมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ วันนี้วันพระจันทร์เต็มดวงแล้วนะฮะก็ <laughs> บังเอิญเป็นวันเกิดผมพอดีด้วยแม่ง เหมือนว่าปีนี้อาจจะมีโชคลาภไม่เกี่ยวกันนะ <laughs> นี่นะฮะ ผ่านร้านพิซซ่าฮัทตรงนี้มา แล้วก็ นี่ครับร้านเตี๋ยวก่อนอยู่นี้แต่ไฟปิดนะฮะก็เลยอ่านไม่ออก ก็ขณะนี้ก็ เวลาประมาณ 5 ทุ่ม 15 นาทีแล้วนะครับ ก็หลังจากที่กลับมาบ้านเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรนะฮะเพราะก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว แค่ขึ้นมาข้างบนแล้วก็นั่งเล่นคอมอะไรของผมไป ผมก็นั่งดู live stream นั่งดู live stream ย้อนหลังของ คนที่ผมดูอะ <laughs> ผมดูฝรั่งนะฮะเพราะว่า ผมเป็นคนแปลกๆฮะคนไทยที่ไม่ดูยูทูบเบอร์ไทยดูแต่ยูทูบเบอร์ฝรั่ง <laughs> แล้วเดี๋ยวผมอะไรอะ ผมเล่นแต่เกมที่คนไทยเขาไม่ค่อยเล่นกันนะมีอย่างเช่นมาริโอ เคอร์บี้เซลดา <laughs> เกม Nintendo ที่แบบคนไทยเขาไม่ค่อยจะถ่ายลง YouTube กันนะ ผมก็เลยต้องไปดูฝรั่ง <laughs> ก็นั่นแหละฮะ ตอนนี้ ผมก็ไม่ได้จะทำอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวก็คงอีกสักพักหนึ่งก็คงจะนอนแล้วนะ เพราะว่าเมื่อเช้าก็ต้องตื่นเช้ามานะ เพราะว่ามีคลาสเรียนแล้วก็อาจารย์เขาแบบเหมือนทดลองสอบ IELTS อะ <laughs> ก็ทำได้ผมทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ก็นั่นแหละฮะ พรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก ก็คงจะลงไปทำงานเหมือนเดิม เพราะว่าไม่มีเรียนแล้วนะ พรุ่งนี้ วิชาวันศุกร์เขาปิดคลาสไปแล้วฮะ ก็เลย ว่างทั้งวัน แต่ก็ไม่ว่างนะครับ เพราะว่าผมจะทำงานแล้วผมจะเอาตังค์นะ เพราะว่าผมจะเก็บตังค์ไปซื้อเครื่องเกมนะครับ <laughs> ก็เก็บตังค์พอแหละ ผมแค่อยากมีตังค์เก็บมากกว่านั้น เพื่อที่จะซื้อเกมได้ ก็นั่นแหละฮะ ก็เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ก็ สวัสดีครับทุกท่าน ชุบชุบ เฮ้เฮ้